อันหลบ
ก็ไปรอเขาเรายังตีไม่ติดเลย
ติดแล้วไงติดแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดเหรียญอ่ะ
ก็ถามแฟนเขาดีเขาชื่ออะไร
เจียวเล็ก
โอเค คนที่ต่อยอยู่ครบไหม ครบแล้วนะ
ไอ้เขียวมายังไว้ทำไมช้าจัง
เข้าตมไม่รู้
พี่ต้องเข้าใจว่าคอมมันกาก ต้องรอนิดนึง
ไหวไหมเนี่ย
มั้งกัง
นายกแจ้งมาก่อนเลยก็ได้
โอเคเดี๋ยวค่อยไปบอกนะก็คือ
มือแผล
ผมไม่สามารถปิด war zone ได้นะไปคุยกันข้างนอกก่อน ก็คือผมไม่สามารถปิด war zone ได้นะครับโดยตอนนัวนะครับตอนนัว คนที่สลบแล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับน้องกร
เกิดห้ามไอ้ฟื้นขึ้นมาโดยเด็ดขาดนะให้นอนแล้วก็ให้เสร็จก่อนให้ผมประกาศก่อน
ครับ
ส่วน ไม้ผลัดนะ ไม้ผลัด คนที่สลบแล้ว
ขอบคุณที่แชร์ให้ครับผมครับ
เพราะว่าต่อยสลบแล้วให้คนที่สลบอ่ะฟื้นขึ้นมาแล้วออกจากที่นั่นทันทีแล้วก็ต่อคู่ต่อไปได้เลยนะครับ พอจะเข้าใจไหม
โอเคครับ
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อยู่คนละฝั่งเลยนะเดี๋ยว เหลือหนึ่งคนถูกต้องไหมครับ
ครับ
ฝั่งแบ็คลิสโอเค
อันนี้มาแล้ว
โอเคเราอยู่ คนละฝั่งเลย
ครับ
คิดว่าต่อยไม่ได้มันก็ต่อยไม่ได้ดิ
ขอไม้แรกได้ไหม
ต้องคิดว่าต่อยได้
มันเป็นนัวก่อน
ต่อยได้
อ๋อมูนัวใช่ไหมพี่
ใช่
เลือดได้ยัง
เดินเลือกตัวกันดีนะ
พี่เกี่ยวมันยัง
stream ครับพรุ่งนี้ stream ครับ
เดี๋ยว
เอาแล้วไม่มีตังเกิดด้วยมั้ง มันเอาให้ไม่ได้มันเกิดไม่ได้
ไหว คิดว่าไหวก็ไหวอะ
ห้าคนพร้อม
แอนหลบ
เสร็จแล้วครับขึ้นได้เลย
หรือต้องรีเลือดไหม
ดีพี่ดี
รีดิพี่โอ้โห
ชนะไหม
ชนะชนะเหลือสาม
ชนะ
เออเผื่อกดเกิดอ่ะเขาห้ามกดเกิดปะ
เกิดยัง ให้เกิดยัง เออฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เผื่อกดเกิดอ่ะดีนะวิ่งออกทัน
แพ้เหรอ
ชนะ
แพ้ชนะชนะของไม้สอง
ตอนนี้คือ
อันนี้ไม้ผัดเหรอ
ใช่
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 ของอะไร
ยังไม้สามไหม
ถ้าชนะอันนี้เราได้ละสู้ๆ
โอเคครับ
ถ้าถ้า
พี่แฟนเดี๋ยวผมไม้สิ
ถ้าตายแล้วกดเกิดได้เลยนะอันเนี้ยแล้วก็วิ่งออก
โอเค ใช่อย่าไปเก่งได้อชิวๆเหมือนซ้อมแหละ
เก่งมาก เก่งมาก
เหมือนซ้อมแหละ
เมื่อกี้เหลือครึ่งหลอด
เก่งมากมากที่สุด
เก็บสองครับ เก็บก่อยไปได้ด้วยนะ
ให้ผมเล่นไม้สามไหมหรือเล่นไม้สอง
เอาเลยเอาไม้สามก็ได้ให้แบบ
เอาปะก่อยเอาปะไอ้พี่เขียวไอ้
เออเออเออได้
ให้ไม้ สี่ก็ได้
ผมกลัวพลาดว่ะไม่แรกน่ะ
คนที่ไม่ได้อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน
โอเคครับ
ครับผมครับครับ
บนแท่น ครับ
คนที่ตายใช่ไหม โอ้ยหมอ
คน คือวิ่งเข้าเรื่อยๆเลยใช่ปะ
ใช่
ใช่ ต้องรอให้กดเกิดออกไปก่อนไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยพี่ฟังไม่ทันว่ะตอนนั้น
ไม่เขาแค่บอกว่าถ้าตายให้กดเกิดวิ่งออกตอนแรกก็คิดว่ามันจะไอ้นี่
อืม
น่าจะลงต่อได้เลยแหละ ไม่ผัดอะ
เราชนะ
แมวเหลือแค่2หมัดนะเตรียมเลย
รับด้วย
โอ้ย
เสียฟอร์มซะแล้วใครวะน่ะเจียวดำบอกว่า
พี่ต่อยกับเจียวไม่ไหวอ่ะ
มันโหดเหรอ
เออ
แล้วผมจะได้ไหมเนี่ยผมจะไหวไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ได้อยู่
หมัดท้ายครับ
หมัดท้าย
โอ้โห ตัดไปเยอะ
ไป
ก่อยไม้สามเลย
ได้ได้
สวย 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 สวยสวยสวย เฮ้ยเกี่ยวใจร้อน ตั้งสวย เสียน้อยได้อยู่
โอ้ยเก่งอ่ะ
อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งเหมือนเราเหมือนเล่น boxing อ่ะ
อย่าเก่งอย่าเก่ง ถ้าเก่งจะต่อยไม่ได้อย่าเก่งอย่าเก่ง
ใช่อย่าไปประมาทตัวเอง
คิดว่าต่อยขำๆกับพวกเนี้ย
เล่นได้ สู้ได้เชื่อเลย
ก่อยหนาวมากเลยตอนนี้
บ็อกซิ่งเรายังไปต่อยกับคนอื่นได้เลยใครก็ไม่รู้
เออเรายังชนะคนอื่นมาตั้งเยอะทำไมแค่นี้จะไม่ชนะวะ
ไม่เหมือนกันอ่ะ มือเย็นหมดละ
16หมัดเอง
ผมพลาดเยอะแน่เลย
ไป สู้
หนาวอ่ะคุณเฟง
เอา
เขาเหลือกี่คนอ่ะ
เดี๋ยว2คน
โอเค
เนี่ยคนเนี้ยคนหนึ่ง ก่อยมันเก่งอ่ะ
ใช่ใช่
ฝั่งนี้เหลือกี่คนครับสองใช่ไหม
เหลือ2ครับ
หายไวมาก
เห็นไหมมันเก่งสู้
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weak, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super medicated. Said she wanna check the pole, I said, okay, Sarah Palin. Yeah. So I lay down and lay in. A nigga gon' be faded all the way to the end. Yeah. Boy, down, whoa. Shit. Okay, more drink.
แฟนเหลือกี่หมัด หมัดหนึ่งปะ
ใช่
ไอพี่เจียวขี้โกงไอพี่เจียวขี้โกง
ขี้โกงนะไอ้เจียว
ไอพี่เจียวขี้โกง
เจียวแม่งเจียวแม่งใจทิก
ไอพี่เจียวขี้โกง
มันทำให้เขว
เปิดไฮ
ใช่ไหมไม่
เปิดไฮคิ
ไก่โดดไหนพี่ไก่โดดไหน
ไม่จบแล้ว
เพราะว่าเรานำ
เมื่อกี้เจียวดำคำรามเหรอ
ไอ้เจียวหมัดเอ็นไอ้
พี่เจียวไม่ขี้โกงเฮียสติกูไปหมดเลย
กูว่าแล้วทำไมแอนกูเละหมดเลย
แอนกูโดนซุน
โดนดิมาเจอแอนพูดดีพูดดีพูดดีกูไปเลย
ปล่อยร่างกายให้ตายในกองไฟ ไม่มีทางที่จะได้หายใจ กูแบกลีดชีวิตมึงเอาไว้ก็มากราบส้นตีนเดี๋ยวกูจะปล่อยไป เย่เย่